สวัสดีค่ะ ทุกๆคนค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะคะ วันนี้มาเจอกับน้อง <laughs> น้องนัตตี้พลอยชมพูนะคะ วันนี้เนี่ยเรามาย้อนวัยกันแบบมัธยมปลายอะซึ่งแบบนานมาก นานมากจริงๆนะคะ ย้อนไปน่าจะประมาณ กี่ปีวะ ครึ่งหนึ่งของชีวิตอีฉัน วันนี้นะคะนัตตี้มาแต่งหน้าในลุคนี้นะคะ ซึ่งเราไม่ได้ทำคลิปแต่งหน้ามปลายนี้มานานมาก วันนี้ก็เลยแบบแต่งให้ดูนะคะ ไปซื้อชุดนักเรียนมาแบบครบเซตเสื้อกระโปรงรองเท้าถุงเท้าเข็มขัดครบเซตจริงๆ อยากถ่ายรูป อยากแต่งหน้ามปลายมากๆนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวทุกคนไปดูเลยดีกว่าว่านัตตี้ใช้ไอเทมอะไรแต่งหน้าในลุคนี้บ้างค่ะ ไปจ้า ปิ้งกลับมาหน้าสดนะคะ วันนี้เนี่ยนอกจากที่เราจะมาย้อนวัยเป็นวัยมัธยมปลายกันแล้วนะคะ ก็ไอเทมในการแต่งหน้าเนี่ยก็จะเป็นการย้อนวัยด้วยเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือที่ใช้เป็นตัวนี้จ้า ทันทันทันนี่คือโฉมใหม่นะคะจำ ซี ซี ลายเสือได้หรือเปล่า คือนัตตี้อ่ะเรียกได้ว่าแบบโตมากับเขาคือใช้กันมาอย่างยาวนานตั้งแต่สมัยเรียนแล้วนะคะ ถ้าใครยังนึกไม่ออกนัตตี้ก็จะขึ้นภาพให้ตรงนี้นะคะ นี่คือเป็นแพ็กเกจเก่าก็จะเป็นแบบลายเสือนั่นเองนะคะ คุ้นหน้าคุ้นตากันดี ซึ่งเขามีขายในเซเว่นอีเลฟเว่นด้วยนะทุกคนจะเป็นแบบซองแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีแป้งด้วย เป็นแป้งตลับเล็กๆแบบนี้ นี่ก็คือวางขายในเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ใครที่อยากจะไปลองก็ไปหาซื้อกันได้เลยนะจ๊ะง่ายๆ อันนี้จะเป็นตลับแป้งที่เป็นไซส์ใหญ่นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ซี ซี Cathy Doll แบบลายเสือนั่นแหละ แต่ว่าแพ็กเกจใหม่นั่นเอง และนัตตี้จะบอกว่าตัว ซี ซี Cathy Doll เนี่ยเขามีตั้งสี่สีด้วยกันนะคะทุกคน นี่สี่สีเลยเลือกใช้ตามสีผิวของตัวเองเลยนะจ๊ะ แต่ว่าสีที่ตี้ใช้อยู่ประจำเนี่ยนัตตี้ใช้สีเขียวนะคะ เพราะว่าช่วงไหนที่แบบว่ามีรอยสิว ช่วงที่แบบหน้าแดงๆตี้ใช้สีเขียว มันจะช่วยปกปิดรอยแดงได้ดีมากๆ แล้วก็ทำให้หน้าของเรานี่มีความ bling bright ขึ้นมาอีกนะคะ เดี๋ยวตี้จะสวอตให้ดูทั้งสี่สีเลยนะคะ วันนี้นะคะเราเป็นเด็กมัธยมปลายนะ เราต้องการความแบบเป็นธรรมชาตินะคะนัตตี้เลยเลือกใช้เป็นเบอร์สามนะคะ เป็นสี medium beige นะคะ จริงๆเนี่ยถ้าใช้สีอ่อนเนี่ยมาลงเป็นไฮไลท์ เป็นจุดไฮไลท์ก็ได้นะคะ แล้วก็ใช้สีที่เดียวกันกับผิวนี่ลงทั่วหน้าก็ได้นะคะ แล้วก็จุดไหนที่มีรอยแดงแล้วก็ใช้สีเขียวลงไปก่อน แล้วค่อยแบบใช้สีธรรมดาที่ทับลงไปก็จะแบบว่า สวยงามขึ้นไปอีกนะคะ คือเนื้อเนี่ยจะมีความบางเบามากๆนะคะ ถ้าใครที่แบบเคยใช้อ่ะจะรู้ว่าเนื้อแบบบางเบามากๆนี่อันนี้จะเป็นสีเบอร์สามนะคะ เดี๋ยวตี้จะทาให้ดูหนึ่งด้านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเปรียบเทียบกันนะ จุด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 ให้ทั่วๆหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆตบนะคะ เขาจะแบบ มีความแตกตัวเป็นน้ำนะ แล้วก็จะกลืนเข้าผิวของเรานะคะ ซี ซีครีมอ่ะเขาจะมีความบางเบามากๆอยู่แล้วนะคะ ก็คือจะเหมาะมากๆกับน้องๆแบบนักเรียนนักศึกษานะคะ แล้วก็คือราคาน่ารักกลิ่นอ่ะ เป็นกลิ่นที่คุ้นเคย คือแบบได้กลิ่นแล้วมันแบบย้อนวัยอ่ะ เออ เดจาวู <laughs> ตั้งแต่ตั้งแต่สมัยเรียนนะคะ ตัวนี้มีกันแดดด้วยนะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกเนี่ยที่จะค่อยๆตบไปทีละจุดแบบนี้นะคะ จะทำให้งานผิวเป็นงานผิวที่ ธรรมชาติ นัตตี้เปรียบเทียบให้ดูนะคะ ด้านที่ทาแล้วกับด้านที่ยังไม่ได้ทา จริงๆไม่ได้ใช้แค่วัยแบบ นักเรียนนักศึกษา ได้แค่นั้นนะ วัยทำงานจริงๆก็ใช้ได้หมดเลยใครที่แบบไม่ชอบความหนักหน้าชอบความแบบบางเบาอะไรเงี้ย ตอบโจทย์ ตัวนี้เขาก็จะมีสารบำรุงที่ผสมอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยคุมมันด้วยนะ แล้วก็คือสีจะไม่ drop นะคะ ด้วยความที่เขาเป็นสีสีนะคะทุกคน ทาทั่วหน้าแล้วนะคะ ก็จะได้งานผิวที่เป็นธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้นะคะ เบาๆมาก จริงๆเนี่ยถ้าน้องๆอยากเบาจริงๆนะคะ ก็ตบแป้งเป็นแป้งพับตัวนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ไปเรียนได้เลยนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามาสอนแต่งหน้า เราก็ต้องแต่งหน้า นัตตี้จะลงเป็นแก้มนะคะก่อนนะ ก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็น Lip and Cheek Nude Matte Tint นะคะ จาก Cathy Doll นะ คือสีแบบน่ารักมาก สีมีความละมุนตุ้นจ้า ซึ่งเบอร์ที่ตี้ใช้ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเบอร์ ศูนย์ห้า นะคะ Softly Peach นี่เบอร์ ศูนย์ห้า สีน่ารักจริงๆอันนี้ เดี๋ยวเกลี่ยให้ดู เนี่ย น่ารัก มีความแก้มสีแบบนี้แต่เกิดด้า ใช้แค่นิดเดียวก็พอ นิดเดียวก็พอนะคะ เพราะว่าสีเขาเนี่ยชัดเจนมาก แล้วก็ค่อยๆใช้มือนะคะ แตะที่แก้มเรา จะแตะแบบบริเวณแบบหน้าหน้าแก้มหน่อยๆ ค่อยๆแตะทีละนิดนะคะ แอบลงไปจมูกนิดนึง นิดเดียวนะคะ สีแก้มจะดูมีความแบบสีพีชละเลื่อละเลื่อ ชมพู น่ารักน่ารักนะคะ ใสๆ ต่อไปเราก็จะมาลงแป้งกันนะคะ เขาบอกว่าเป็นแป้งหน้าปังผิวใสหน้าไม่ drop เหงื่อยิ่งออกหน้ายิ่งใส นัตตี้ชอบคำนี้มาก เหงื่อยิ่งออกหน้ายิ่งใสนะคะ ก็จะเป็นตลับนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตลับใหญ่นะ ตลับคือสวยมากจริงๆ เขามีอยู่สองเบอร์ด้วยกันนะคะ คือเบอร์ ยี่สิบเอ็ด Light Beige แล้วก็เบอร์ ยี่สิบสาม Natural Beige นะคะ เดี๋ยวตี้จะสวอตให้ดูนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยนัตตี้ก็จะใช้เป็นเบอร์ ยี่สิบสาม นะคะ Natural Beige นะ ตัวนี้เนี่ยถ้าน้องๆจะใช้ไม่ต้องกลัวว่ามันเอ๊ะจะมันจะหนาหรือเปล่า มันจะแบบว่าแคลกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ตัวนี้เนี่ยไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าเขาเป็นแป้งฝุ่น แต่อัดแข็งมาในรูปแบบของตลับนั่นเองนะคะ ทาไปเนี่ยจะบางเบาแน่นอนนะคะ ก็จะแตะๆ ค่อยๆแตะนะคะ แล้วก็ ลงไป ค่อยๆลงไปนะคะ เริ่มจากใต้ตาแล้วก็เกลี่ยไปที่กรอบหน้าแบบนี้นะคะ เดี๋ยวตี้ทาให้ดูหนึ่งด้านนะ ตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้ผิวของเรานี่มีความเนียนขึ้นป่ะ มีความแบบเออเบลอรูขุมขนของเราไปอีกนะคะ เซตต่างๆ อะไรต่างๆ บนใบหน้าของเราให้มันดูดีขึ้น หรือว่าถ้าใครที่อยากใช้แปรงอะไรเงี้ย ปัดๆก็ได้นะคะ เบาๆ เบาๆ เขาเป็นแบบแป้งฝุ่นอัดแข็งที่แบบอนูเล็กมากๆนะคะ ก็เลยแบบไม่หนานะคะ เห็นปะ นัตตี้ทาแล้วเนี่ย ผิวดูเนียนขึ้น แต่ว่าไม่ได้ดูหนา ช่วยคุมมันนะคะ แล้วก็ทนเหงื่อ ให้ดูใกล้ๆนะคะ เห็นปะ หน้าตรงนี้มันจะดูเนียนขึ้น กับตรงที่ยังไม่ได้ทาแป้ง หน้าผากนะคะ ตรงนี้ทาแล้ว กับตรงนี้ยังไม่ได้ทา ตลับเล็กๆมีขายในเซเว่นนะคะ ใครอยากลองก็พุ่งตัวเลยจ้า เสร็จแล้ว เรียบร้อยกับงานผิวนะคะ นี่ จริงๆเนี่ยแต่งไม่นานนะ แต่ว่านี่พูดไปด้วยแต่งไปด้วยเมาส์มอยไปด้วยมันก็เลยแบบดูนานนิดนึงนะคะ ต่อไปเนี่ยคือมาดูในเรื่องของคิ้วดีกว่านะคะ คิ้วเนี่ยถ้าเป็นคนที่มีเส้นขนคิ้วอยู่แล้วนะคะนัตตี้แนะนำว่าไม่ต้องเขียนเพิ่มนะคะ เราแค่ใช้มาสคาร่าในการปัดขนตานี่แหละ ปัดขนคิ้วนะ ซึ่งมาสคาร่าของ Cathy Doll ก็มีเหมือนกัน น่ารักมาก เป็นแท่งสีม่วงพาสเทลนะคะ ตัวนี้จะมีชื่อว่า It Mascara จาก Cathy Doll นะคะ ตัวนี้เนี่ยคุ้มค่าแน่นอน เพราะว่าหนึ่งแท่งได้สองหัวเด้อ ด้านนี้นะคะจะเป็นแปรงเล็กๆ นี่เอาไว้ปัดขนตาล่างหรือว่าปัดขนคิ้วก็ได้นะคะ ส่วนอีกหนึ่งด้าน ด้านนี้จะเป็นด้านแปรงใหญ่ นี่และแปรงแบบโค้งงอนมาก โค้งงอนจริงๆนะคะ Cathy Doll เขาพัฒนาไม่หยุดจริงๆ เราจะทำท่าขมวดคิ้วแบบนี้ก่อนนะคะ เพื่อให้มัน ปัดง่ายขึ้น ปัดเป็นลักษณะให้เขาตั้งๆขึ้นนะคะ นี่นะคะทุกคนด้านที่ปัดแล้ว คิ้วมันจะเข้มขึ้น แล้วก็ดู เรียงเส้นมากขึ้นกับข้างที่ยังไม่ได้ปัดนะคะ ก็ปัดให้มันเหมือนกัน มันจะดูเป็นธรรมชาติดี ต่อไปนะคะจริงๆดวงตาเราเนี่ยไม่ต้องแต่งก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากแต่งก็แต่งได้แต่ให้เบาที่สุดนะคะนัตตี้ใช้เป็น palette นี้นะคะ Cathy Doll Later สวยมากเลย ตลับนี้กรี๊ดมาก คือข้างในสวยจริงๆ ข้างหลังเนี่ยเขาก็จะบอกว่ามีสีอะไรบ้าง ประมาณนี้นะคะ เชนเชน นี่สีสวยมากๆเลยนะคะ ถ้าใครจะลงอายแชโดว์ที่ตานะคะ แนะนำว่าให้เป็นเนื้อแบบ matte มาใช้สีตรงนี้นะคะ อันนี้นัตตี้จะลงไป แบบตามแนวขนตานะคะ มันจะทำให้เรานี่ดูตาโตขึ้น ไม่ต้องมีการคัดบงคัดเบ้าใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ใช้แปรงอีกด้านหนึ่งที่เป็นแปรงเล็กๆ ลงบริเวณใต้ตา เน้นที่หางตานะคะ เปรียบเทียบกันดูนะคะ หนึ่งด้านที่ลงอายแชโดว์สีน้ำตาล เนื้อ matte เบาๆนะคะ ก็จะทำให้ตาของเรานี่มีมิติแล้วก็แบบดูโตขึ้น อายไลเนอร์หรอ จริงๆก็ถ้าอยากเขียนเขียนได้แต่ว่าเขียนเบาที่สุด อายไลเนอร์ที่จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ จาก Cathy Doll Beauty to Glow นะคะ เป็นอายไลเนอร์แท่งเล็กมาก เหมาะกับการพกพามากๆนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าใช้ได้มากกว่า ยี่สิบ ครั้งเลยนะ นัตตี้จะกรีดให้ดูนะคะ คำว่าเบาคือเราจะกรีดชิดกับแบบขนตามากๆเลยนะคะ ชิดกับแนวขนตาอย่างนี้เลย เบามาก นี่แค่นี้พอนะคะทุกคน แค่นี้พอ ช้าก่อน แค่นี้พอ <laughs> เปรียบเทียบให้ดูก่อนนะคะว่ามันจะทำให้ดวงตาเนี่ยมันดูแบบคมขึ้นใช่ปะ เอาไปใช้แบบเมคอัพนงเมคอัพก็ได้วิธีนี้ มาสคาร่าหรอ นิดนึงปะ นิดนึงไหม นิดจริงๆนะคะ มาสคาร่าตัวเดิมเลย โห จะบอกว่าแปรงนี้ใหญ่สะใจมาก แค่นี้พอนะคะ แค่นี้พอ เบาๆ โอ้โห มาสคาร่าเคลือบขนตาได้ดีมาก ต่อไปนะคะ แก้มเรานี่ไม่ต้องปัดเพิ่มแล้ว เพราะว่าเราได้ลง tint ไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ต่อไปก็จะมาลงปากนะ เพื่อให้สีปากนี่ลิงก์กับสีแก้มนะคะ นัตตี้จะใช้เป็นแบบเจล tint นะคะ Glow Gel Tint จาก Cathy Doll นะ ตัวนี้นะคะ เป็นเบอร์ห้าเหมือนกันนะคะ เป็นสี Sugar Peach เราแค่แบบแตะๆ แล้วก็เกลี่ยนะคะ ใช้มือเกลี่ย น่ารัก นี่นะคะ นัตตี้ทาที่ริมฝีปากล่าง ข้างบนยังไม่ได้ทา เบาๆใสๆนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับลุคนี้นะ แต่งหน้าวัยใสมัธยมปลายนะคะ แล้วก็เป็นไอเทมแบบย้อนวัยกันด้วยนะคะ คือเขาก็แบบพัฒนามาเรื่อยๆนะ เรียกได้ว่าโตกันมาพร้อมๆกับเขาเลยทีเดียวนะคะ ได้มาเป็นลุคนี้นะคะ ส่วนตัวนัตตี้พอใจมากๆ ชอบมาก สนุกมากจริงๆนะคะ ก็หวังว่าจะชอบสำหรับลุคนี้นะคะ แต่ง เป็นแบบลุคนักเรียนม.ปลายทั้งทีเนี่ยนัตตี้ก็ต้องขอไปถ่ายรูปกันหน่อยนิดนึงดีกว่านะคะ จะได้แบบว่าเก็บเป็นความทรงจำ เพราะว่าคือตอนที่เราอยู่ม.ปลายอ่ะเออตอนที่ตี้อยู่ม.ปลายอ่ะตอนนู้นมันนานมากแล้วนะ ตอนนั้นคือมันไม่ค่อยมีกล้องถ่ายรูป มือถือก็ไม่มีกล้องถ่ายรูป คือมือถือยังเป็นแบบขาวดำอยู่อะค่ะ ก็เลยไม่ค่อยมีรูปภาพตอนม.ปลายเลยนะคะนัตตี้ก็เลยแบบชอบแบบย้อนวัยแบบนี้แล้วก็แบบถ่ายรูปเก็บไว้ดูอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันอีกทีนึงว่าเป็นยังไงนะคะ ซีซีแป้งที่อยู่บนหน้าเราที่เราแต่งไปเนี่ยจะรอดหรือเปล่านะคะ ไปถ่ายรูปเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ <laughs> หัวแบบยุ่งไปหมดแล้วนะ ใช้เวลาถ่ายแล้วก็รวมหลังจากแต่งหน้าเสร็จน่าจะประมาณสองชั่วโมงได้แล้วนะคะ เมื่อกี้เนี่ยแบบกลางแดดแล้วก็เหงื่อออกด้วยนะคะ ผมหน้ามาก็คือเปียกไปหมดแล้วนะ มาดูผิวหน้านะคะ หลังจากที่ทั้งเหงื่อออกแล้วก็ทั้งโดนแดดเมื่อกี้นะคะ นี่คือผิวหน้านะจ๊ะ เห็นปะ มีความเปียก แต่ผิวหน้ายังแบบ สวยงามเป็นธรรมชาติ ตามนั้นนะคะ เขา ทนเหงื่อนะคะ แล้วก็ติดทน แต่ว่ายังได้ลุคที่เป็นเด็กมัธยมใสๆแบบนี้อยู่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนัตตี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบน้องๆทุกคนจะชอบนะคะ แล้วก็นำเทคนิคไปแต่งตามได้นะคะ เบาๆใสๆนะคะ ตัว ซี ซี Cathy Doll ที่ตี้ใช้ในวันนี้นะคะ ก็เหมาะมากๆเลยกับลุคที่แบบวันสบายๆ ลุคที่ต้องการแบบว่าความใสๆแบบนี้นะคะ นักเรียนนักศึกษาสามารถใช้ได้ไว้ทำงาน จริงๆก็สามารถใช้ได้ทุกคนเลยใครที่แบบชอบแบบงานผิว makeup no makeup แบบนี้นะคะ ก็จะได้ผิวที่แบบว่าดูเด็กๆ เออไม่โบ๊ะไม่หนาไม่หนักนะคะ ดูแบบว่าใสๆนะคะ ก็สามารถไปซื้อมาได้นะคะ ไปลองซื้อแบบซองได้ที่ เซเว่นอีเลฟเว่น นะคะ แล้วก็ส่วนแป้งนะก็มีที่ เซเว่นอีเลฟเว่น เหมือนกันนะ เราแบบว่าไปซื้อไซส์เล็กมาแล้วเราใช้แล้วชอบค่อยไปซื้อไซส์ใหญ่อะไรอย่างนี้สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆชอบคลิปนี้กดไลค์เป็นกำลังใจนะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามทาง ไอ จี แล้วก็ทางแฟนเพจด้วยนะคะ และใครที่เข้ามาชมคลิปนะ ก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ ถ้าใครอยากให้นัตตี้ทำอะไร ลุคไหน แต่งหน้าอะไรยังไง รีวิวอะไรยังไงก็บอกกันเข้ามาได้เลยที่ด้านล่างนี้นะคะ วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ บาย